สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านครับ มหาแหม่งวันนี้อยู่กับกขห้าเจ็ดนะครับผมที่ อยู่กำลังเข้าเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วนะครับผมก็รอสุกเกี่ยวเนาะนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ ไม่รอดนะครับผมก็มีตรงที่ล้มแล้วก็ตรงที่ ข้าวสวยๆนะครับผมก็ล้มโดนลมนะครับผมเป็นธรรมดาแต่ล้มสักประมาณไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของแปลงพื้นที่นะครับเนื่องจากแปลงนี้ ช่วงที่ออกรวงนะครับผมก็ช่วงที่ออกรวงนะฮะ ตอนนั้นพายุยังไม่เข้านะครับผมก็เลย ส่วนใหญ่รอดนะครับผมก็แปลงนี้อย่างที่ผมเคย พาทุกคนทุกท่านชมนะครับผมเป็นแปลงของพี่เพชรนะครับผมตอนนี้ ก็มาสัก จำวันที่ไม่ได้นะฮะก็น่าจะเก้าสิบ น่าจะเก้าสิบแล้วนะครับผม นะฮะก็ มันเข้าเนื้อแล้วนะฮะเข้าเนื้อแล้วนะครับผมก็ ปัญหาอื่นๆก็ไม่ค่อยมีเยอะมากนะครับเพราะว่า แกดูแลแปลงดีอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยฮะอันนี้คือริมนะตอนนี้ข้าวสูง สูงอยู่ประมาณ มันมันอกผมอะนะครับผมสูงถึงขนาดอกผมเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่กลางแปลงนะครับผมก็ ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับผม ข้าวดีมากนะครับ ข้าวสวยมากดีมากนะครับผมเรื่องความหนาความถี่ก็ พอสมควรเหมาะสมนะครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็อยากได้ประมาณนี้นะครับผมดูรวงครับ อันนี้คือกขห้าเจ็ดนะครับ ลักษณะของเม็ดนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม เม็ดจะ ยาวรีนะครับผมเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มคล้ายๆกับ คือพวกนี้มันข้าวอายุยาวเนาะนะครับผมก็สี่เดือน นะฮะเม็ดก็จะยาวรีนะครับผมก็จะอ้วนอวบนะครับผมแต่ว่า เรื่องของระแงะนะครับผมก็จะห่างนะครับผม ห่างกว่าพันธุ์อื่นๆนะครับผมเนี่ยนะฮะระแงะห่างกว่าแต่ว่าเขาจะได้ในเรื่องของน้ำหนักต่อเมล็ดนะครับผมน้ำหนักเมล็ดเขาจะค่อนข้างที่จะดีนะครับผมสังเกตนะครับเนี่ยเห็นไหมเวลาห้าเจ็ดออกรวงนะครับผมเขาจะยืดคอรวงสุดอย่างนี้เลยเป็นกลุ่มพวก อ่าเหมือนข้าวนาปีนะครับผมออกออกสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมก็ใครที่ทำอยู่ก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับผมวันนี้ผมพาลงมาชมนะครับผมกับแปลงกขห้าเจ็ดนะฮะว่าที่ เรา คอยที่จะมา ดูอยู่เรื่อยๆนะครับผมผมก็ คุยกับพี่เพชรแกอยู่เรื่อยนะครับว่าแปลงนี้นะครับผมเราได้ ทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับผมทั้งโรคทั้งเพลี้ยทั้งหนอนนี่ก็ล่าสุดนะครับผมก็ยาเพลี้ยเตรียมมาแล้วนี่ครับฝั่งนี้คือเมื่อกี้ที่ผมเดินลงไปเนาะมันเป็น มันเป็นที่ลุ่มนะครับผมซึ่งซึ่ง มัน ยังยังไม่แก่เท่ากับฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้เขาจะสุกก่อนเขาจะแก่กว่านะครับผม แต่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวก็เท่าเท่ากัน ดูรวงครับ คือข้าวพันธุ์นี้ ถ้าแยกรวงนะครับผมจะรู้สึกว่า มันมันมันห่างนะครับผมเมล็ดมันห่างนะครับ แต่พออยู่ด้วยกันครับน้ำหนักเขาจะดีมากนะครับผมแปลงนี้กระซิบบอกอย่างหนึ่งว่าใส่ปุ๋ยสองหนนะครับผมตั้งแต่หว่านมาเนี่ยใส่ปุ๋ยสองหนนะครับผมและไม่มีส่วนผสมของยูเรียเลยนะครับผมก็ เอ่อไม่ใช่ไม่มีส่วนผสมยูเรียสิต้องบอกว่าไม่ได้ใส่ยูเรียเต็มตัวนะครับผมก็จะมีพวกเอ่อที่เป็นปุ๋ยสิบหกแปดแปด เอ้ยสิบแปดแปดแปดนะครับผมแล้วก็สิบหกยี่สิบศูนย์นะครับผมก็สองหนนะครับผมที่เหลือก็เป็นปุ๋ยเกรดรับท้อง นะครับร่วมกับเอ่อ พวกกรดอะมิโนอะไรพวกนี้นะครับผมแกใส่ อะมิโนไปสองสามหนสองหนนะครับผมแปลงนี้นะครับผมหนหน้าว่าจะลองสามหนช่วงเข้ารับท้องดูนะครับผมก็ เมล็ดเข้าเต็มดีครับผมรอดูว่าอ่าระยะสุดท้ายตรงนี้นะครับผมมันจะเข้าเต็มแค่ไหนนะครับผมซึ่งถ้ามาสภาพนี้นะครับผมค่อนข้างที่มั่นใจได้เลยครับว่าถ้าไม่ล้มหนักกว่าเดิมนะนะครับผมถ้าไม่ล้มกว่าเดิมนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เสี่ยงพายุ เสี่ยงพายุว่าจะเข้าไม่เข้านะผมตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่าไม่ล้มเลยเอ้ยถ้าไม่เข้าเลยนะครับผมก็ ที่เหลือนี่ก็ถือว่า ได้เยอะกว่าทุกหนที่ทำมาเลยนะครับผมแม้แต่ พี่เพชรเองนะครับผมเจ้าของแปลงเองนะครับแกก็บอกว่า หนนี้ข้าวดูปึ๊กกว่าทุกหนนะครับผมก็ ต้องบอกว่าธรรมชาติ ช่วยด้วยส่วนหนึ่งนะครับผมในเรื่องของภาวะน้ำท่วมหรืออะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็การดูแลเอาใจใส่ที่ค่อนข้างดีนะครับผมแกลุยเก็บข้าวดีดเองนะครับผมแปลงนี้ลุยเก็บข้าวดีดเองนะครับผมมันก็ พื้นตรงนี้นะครับผมนารวมทั้งคันเนี่ยมันยี่สิบแปดไร่นะครับผมแต่เนื้อนาน่าประมาณยี่สิบห้าว่างั้น คือผมก็ยังไม่ได้จับดูนะแต่ว่า ผมก็ คาดคะเนจากสายตาก็น่าจะใกล้เคียงนะครับ นะฮะคือรวมทั้งคันเนี่ยคันใหญ่ๆนี่ด้วยนะครับผม ก็ยี่สิบแปดนะครับผมแต่ว่าเนื้อนาน่าจะตกอยู่ยี่สิบห้านะเพราะว่า นี่คันก็เกือบสี่เมตรแล้วนะครับผมแล้วก็ฝั่งนู้นด้วยนะครับผมฝั่งนู้นด้วยนะครับผมยาว นะครับผมก็ข้าวดีทุกหนนะฮะแต่ว่า ห้าเจ็ดเนี่ยดีอย่างหนึ่งคือราคาครับผมราคาจะไม่ไม่ค่อยเสียไม่ค่อยตกเท่าเท่าไหร่นะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมเห็นบอกว่าราคาข้าวกำลังขึ้นนะใครที่เกี่ยวก็ดีใจด้วยนะครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับผมผมก็ได้รับข่าวสารมาว่าราคาเริ่มเริ่มตกลงมาอีกแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะยังไงนะครับผมก็ขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นขึ้นลงลงเลยนะครับผมนึกว่าหุ้นทองนะฮะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงบอกไม่ถูกนะครับดังนั้นใครที่เกี่ยวจังหวะนี้นะครับผมถามว่าราคายังดีไหมก็ยังดีครับแต่ว่ามันก็ยังมีขยับลงเนาะนะครับผมตัดเจือปนนะครับผมตัดเขียวนะครับผมพวกนี้ก็ราคาก็เริ่มจะถูกลงไปกว่าที่ประกาศออกมาเมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมพอคนพอเริ่มเกี่ยวก็ ราคาก็ตกลงไปนะครับผมพอเราเริ่มมีข้าวหน่อยราคาก็ตกนะครับผมก็ คือ คนทำนาเนาะ หวังพึ่งตอนราคานะครับผมหวังพึ่งตอนที่ราคากำลังจะ จะขึ้นนี่แหละนะครับผมอย่างก็เป็นตัวถัวช่วยนะครับผมเพราะว่าปีนี้นะครับผมค่าปัจจัยการผลิตแพงมากครับแพงมากเลยนะครับผมอย่างปุ๋ยที่เคยลูกละห้าหกร้อยนะครับผมขึ้นมายันพันสามพันสี่นะครับผมก็ต้องก็เข้าใจชาวนานะครับผมแต่ไม่รู้จะช่วยยังไงเพราะว่ามันเป็นกับกลไกของการตลาดจริงๆนะครับผมเพราะว่าเขาขึ้นมาเงี้ยคือถ้าถามว่าถ้าคนทำนาจริงๆบอกเออไม่ไม่ใช้เลยมันมันช่วยได้ไหมก็จริงๆถ้าย้อนคิดย้อนไปกับเมื่อสมัยที่เป็นอ่าคนโบราณโบราณเนาะนะครับผมแต่ก่อนทำนาทำไร่ก็ไม่ใช้นะผมใช้ขี้หมูขี้งัวขี้ไก่ไปนะครับผมถามว่า มันงามไม่งามครับแต่มันไม่ได้แบบนี้ไงเรื่องของเรื่องคือมันไม่ได้แบบนี้ครับถ้าเราจะทำเพื่อที่จะ อ่าใช้เงินใช้ทองแบบปัจจุบันนี้นะครับผมถ้าไม่ใส่เลยมันไม่ได้กินดีครับปัญหามันนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ทำนาแบบเก็บข้าวไว้กินเองเนาะนะครับเราทำนาเพื่อที่จะหาเงินหาทองเพื่อที่จะเอาเงินทองนั้นไปหมุนเวียนใช้จ่ายนะครับผมดังนั้น คือเอาจริงๆนะครับผมเรื่องปัจจัยด้านราคานี่มีผลอย่างมากนะครับผมต่อการทำนาทำไร่ทุกวันนี้นะครับผมเนาะนะครับผมก็ก็จริงๆผมก็ทำได้แค่เป็นกำลังใจนะนะครับทำได้แค่เป็นกำลังใจจริงๆเพราะว่า เราก็ไม่รู้จะทำยังไงอะนะครับทุกคนบอกโอ้โหมาบ่นโอดโอยว่าข้าวฉันดีมากปีนี้แต่ไปขายแล้ว ได้เหลือกำไรแค่นิดเดียวนะครับผมมันก็ก็จริงอะนะฮะคือปีนี้ผมมองว่าข้าวปีนี้สวยนะข้าวปีนี้สวยเพราะว่าเอ่อทั้งน้ำท่วมด้วยอะไรด้วยมันช่วยนะครับผมแล้วทีนี้ทำให้ข้าวนาดีดีนะครับผมเนาะการดูแลรักษาค่อนข้างที่จะอ่าง่ายขึ้นแหละเนาะนะครับผมง่ายขึ้นทีนี้การใส่ปุ๋ยหนแรกครับผมอย่างยูเรียอะไรเอ่ยก็ช่วย save ลงไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ปัญหาพอพอจะเกี่ยวนะผมว่าจะขายนะเป็นไงฮะราคาลงอีกแล้วนะครับผมก็ ไม่รู้จะไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะ ก็เลย นำมาเป็น <laughs> ผมก็บ่นนะนะก็ก็ได้แต่บ่นจริงนะครับผมได้แต่บ่นจริงๆเนาะก็วันนี้พาดูพาดูข้าวไปด้วยบ่นฟังบ่นไปด้วยก็แล้วกันนะครับผมเนาะ ก็ถ้าเกิดชาวนา นะฮะได้ผลผลิตที่ดีนะครับผมอย่างนี้นะอันนี้ผมถือว่าผลผลิตดีนะผลผลิตช่วยเลยนะครับผมถ้าชาวนาได้ผลผลิตที่ดีอย่างนี้แล้วได้ราคาที่ดีด้วยนะนะครับผมบอกเลยว่าระบบเศรษฐกิจประเทศไทยนะผมไม่ธรรมดานะครับผมเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นนะนะครับผมมันเป็นจุดเริ่มต้นชาวนาเนี่ยนะครับผมถ้าเขาทำนาทำไร่แล้วเขาขายข้าวขายอะไรได้ดีนะเขาก็มีการจับจ่ายใช้สอยนะครับผมก็จะมีสภาพคล่องในการใช้เงินนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่า ไอ้พวกเนี้ยนะครับผมมันจุดเริ่มต้นมันไม่ดีอ่ะมันก็มันก็ทำให้หลายๆอย่างมันไม่โฟไม่ไหลนะครับผมไม่รู้จะว่ายังไงเนาะนะครับผมจริงๆมันก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับผมก็ ฟันเฟืองเล็กๆนะฮะแต่ว่ามีคุณค่ามากนะครับผมเราก็อยากให้ใครก็ตามนะที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่สามารถทำได้นะครับผมก็อยากให้ หันมามองบ้างนะครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้ชาวไร่ชาวนาต่อไปนะครับผมเนาะผมก็พูดเปรียบเปรยไปนะฮะถ้าใครที่มีกำลังในด้านพวกนี้อยู่นะครับผมก็ ช่วยส่งเสริมให้ชาวนาเราได้ ผลผลิตที่ดีๆอย่างนี้แล้วนะครับผมได้อยากได้ราคาที่ดีด้วยเนาะ ครับผมก็ ปิดท้ายนะครับผมส่งท้ายคลิปนี้นะครับผมก็สรุปว่าข้าวกขห้าเจ็ดแปลงนี้นะครับผมก็ มีในเรื่องของเมล็ดด่างลายนิดๆหน่อยๆนะครับผมปะปนแต่ว่าสภาพโดยรวมทั่วไปถือว่าสวยงามมากครับผมก็ใครที่ทำพันธุ์นี้อยู่นะครับผมก็ ขอให้ได้ราคาดีๆก็แล้วกันนะครับผมแต่ข้าวปีนี้ถือว่า สวยมากนะครับผมสวยมากๆนะครับผมก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนต่อไปนะครับผมเนาะชาวไร่ชาวนานะครับผมเนาะโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะลากันไปแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเนาะเดี๋ยววันหน้ามหาแหม่งเจอเรื่องราวดีๆยังไงจะนำมาฝากทุกคนทุกท่านให้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งใครที่มีปัญหาด้านการทำนาทำไร่นะครับผมเนาะก็เอามาพูดมาคุยนะครับผมมาเป็นประเด็นถกเถียงกันได้มาเป็นประเด็นในการ ช่วยดูแลกันนะครับผมเนาะสอบถามมันเข้ามาได้พูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับผมอย่างน้อยก็ช่วยดูแลกันไปนะครับผมเนาะวันนี้มหาแหม่งขอลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมเนาะเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ